สำหรับกล้องของ POCO X3 Pro นะครับ ก็จัดมาให้เต็มโดยมีกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ หนึ่ง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ สอง แปด ล้านพิกเซล สาม นะครับ เป็นเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล และ สี่ เป็นเลนส์ละลายหลังหรือ Depth Sensor นะครับ สอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีกล้องหน้าที่ติดตั้งมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ โดยมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ลูกเล่นของกล้อง POCO X3 Pro ก็จัดมาให้เต็มนะครับ เริ่มตั้งแต่โหมดกล้องปกติเราสามารถที่จะใช้ซูมได้นะครับ มี เอช ดี อาร์ ให้เลือกนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น automatic หมายความว่าถ้ามันจับว่าสภาพแสงเนี่ยที่ระบบทำงานได้ก็คือจะทำงานทันที มีการปรับเพิ่มเติมเช่นความฟุ้งฟิ้งหรือฟิลเตอร์ต่างๆได้นะครับ ซึ่งความฟุ้งฟิ้งนั้นสามารถปรับเรือนร่างได้นะครับ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ย มันก็ถ่ายแต่หน้า แต่กล้องหลังเนี่ยเราถ่ายคนอื่น มันก็สามารถปรับได้ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ bokeh นะครับ แล้วก็มีรูปแบบของแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยถือว่ามาเต็มมาก แล้วก็ยังมีในการปรับตัวของค่ารูรับแสงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีความฟุ้งฟิ้งเหมือนกันนะฮะ แต่ความฟุ้งฟิ้งนั้นเป็นแบบเลเวลนะฮะ นอกจากนี้ยังมีเพิ่มเติมอีกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสั้น การปรับกล้องให้เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถ้าเป็นโหมด Pro มันจะปรับอัตโนมัติ ส่วนมีโหมดกลางคืนด้วยนะครับ มีพาโนรามา Vlog Vlog เนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับ มันก็จะมีซีนรูปแบบให้เราเลือกนะครับ แล้วก็จะเป็น slow motion time lapse แล้วก็เปิดรูรับแสงแบบยาวนานไปเลยเพื่อจะถ่ายในรูปแบบทั้งฝูงชนนีออนและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ยังไม่หมดครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดโคลน ก็คือเราสามารถถ่ายภาพโคลนนิ่งได้ และยังมีโหมดกล้องคู่ที่เราสามารถถ่ายในระหว่างกล้องคู่ว่าจะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ จะสลับตำแหน่งก็ได้ ถือว่าลูกเล่นค่อนข้างครบ แล้วก็ยังสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยเอาโหมดพวกนี้ไปใส่เพิ่มเข้าไป นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของวิดีโอยังรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ได้ ถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ macro ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังติดตามวัตถุนะครับ รวมไปถึงถ้าสมมุติว่ามือเราไม่นิ่งพอ มันก็มีระบบกันสั่นมาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมี Beauty มาให้ มีความฟุ้งฟิ้งมาให้ แล้วก็มี bokeh มาให้นะครับ รวมไปถึงโหมด Pro ที่เรียกได้ว่ามาเต็มมากนะครับ ทั้งค่าต่างๆพวกนี้ และยังสามารถที่จะปรับระหว่างภาพนิ่งกับวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นภาพนิ่งนะฮะก็จะประมาณนี้ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่ากล้องหน้าของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ เกี่ยวกับกล้องหน้า ต้องออกจากโหมดนี้ก่อนนะครับ วิธีการออกก็คือ เรากดเปลี่ยนโหมดเลยนะครับเรากดนี้ปุ๊บ เนี่ยครับก็คือกล้องหน้าแล้วครับซึ่งกล้องหน้านั้นน่ะก็จะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลรองรับการถ่ายวิดีโอนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะแต่ว่าถ้าเราปรับ Beauty เนี่ยมันจะถ่ายได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็ crop นะครับส่วนถ้าเป็นอันนี้คือโหมดปกติเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้ามี เอ ไอ มาให้นะครับ อันนี้จะเป็นการละลายหลังนะครับแล้วก็ยังมีการถ่ายบุคคลได้นิดหน่อยเช่น ถ่ายกลางคืนถ่ายกลางคืนด้วยกล้องหน้าได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถถ่าย time lapse กล้องหน้าแล้วก็โหมดอื่นๆอีกมากมายสามารถที่จะใช้กับกล้องหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูภาพตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับการซูมได้กี่เท่านะครับซึ่งผมจะเอาของของผมมาก็คือดอกไม้นั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปไปได้นะครับนี่ สูงสุดนะครับสำหรับภาพนิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเท่านะครับ นะครับแล้วก็สามารถ ultra wide สุดได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิดีโอนะครับก็จะแตกต่างกันนิดนึง อันนี้คือ ultra wide นะครับแล้วก็สามารถที่จะไวได้สุด นะครับสามารถซูมได้สุดถึง หกเท่านะครับ เนี่ยครับเราจะต้องซูมเข้าไปเอง และนอกจากนี้นะครับในส่วนของเลนส์ถ้าเป็นเลนส์ macro ล่ะ เลนส์ macro ก็คือเราสามารถเข้าใกล้ได้ประมาณนี้นะฮะ แทบจะต่อติดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวอย่างทั้งหมดผมได้ทำไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่ามือถือตัวนี้นั้นจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งออกมาเป็นอย่างไรกันครับ
สำหรับในเรื่องของการทดลองถ่ายภาพในระยะต่างของ POCO X3 Pro นะครับ ก็ทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นระยะ Ultra Wide หนึ่ง เท่า สอง เท่า และไปที่สูงสุดอยู่ที่ สิบ เท่านะฮะ ก็ภาพออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ถือว่าสีสันในภาพกลางวันนั้นคมชัดมากมายเลยทีเดียวครับ แต่ว่าการเปิด เอ ไอ และไม่เปิด เอ ไอ Scene นั้นมีความแตกต่างกันอย่างเช่น ภาพทางขวามือนั้นสีสันจะสดใสกว่า แล้วก็มีการเก็บ detail ที่ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าดอกไม้ หรือจะเป็นอาหารก็ตามนะครับ ก็สังเกตว่าภาพนั้นจะให้สีที่สวยกว่า และเลนส์ macro ก็ยังคงตามมานะครับ ก็ยังสามารถที่ถ่ายในระยะที่ใกล้ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเลนส์ปกติ ส่วนต่อไปก็คือเลนส์ macro ที่จะเพิ่มความใกล้เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ แล้วภาพกลางคืนล่ะ ระหว่างเปิด เอ ไอ หรือเปิด Night Mode เนี่ย ก็จะมีการเก็บรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นนี่ครับ อย่างที่คุณเห็นเลยครับ มันถ่ายได้ทุกสภาพแสงแต่ว่ากลางคืนแอบเหลือไปนิดนึง
อันนี้เป็นการทดสอบลองเดินนะครับ ด้วย POCO X3 Pro นะครับ ก็เป็นโหมดธรรมดาไม่ได้เปิดระบบกันสั่นแต่อย่างใดนะครับ ภาพออกมา ก็ยังถือว่า กำลังดีนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนั้นก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ สีสันถือว่าตรง แล้วก็ยังสามารถที่จะซูมได้สูงสุดถึง หก เท่าด้วยกันนะครับ หก เท่านี้คุณก็จะเห็นใบไม้ที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเทียบกับ การเปิดระบบกันสั่นต่อไปนี้ มันก็จะมีความแตกต่างกันชัดเจนครับ ส่วนอันนี้เป็นการถ่ายแบบใช้ระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะครับ สังเกตว่าภาพนั้นจะมีความนิ่งกว่าเมื่อกี้อย่างชัดเจนมาก เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำใจนะก็คือเรื่องของหนึ่งคุณจะไม่สามารถซูมได้นะครับ และสอง ภาพนั้นจะมีการครอปเข้ามานั่นเองครับ เมื่อเทียบกับแบบแรกที่ผมได้สาธิตไปนะครับ
แล้ววิดีโอในรูปแบบของกลางคืนนะครับ ก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แต่อาจจะมีเรื่องของการหลุดโฟกัสอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้ถ่ายกลางคืนก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ส่วนการถ่ายแบบมาโครนะครับ การถ่ายใกล้ละลายหลังนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ โดยเฉพาะการถ่ายใบไม้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีก นวัตกรรมหนึ่งของมือถือในระดับนี้นะครับ ที่ทำได้ เพราะปกตินั้นเนี่ยในรุ่นที่แล้วยังคงไม่ได้เท่าไหร่ อย่างไรก็ตามถ้าคุณเอาไว้ใช้ถ่าย insert อะไรแบบนี้เนี่ย มันก็ยังคงภาพที่เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แต่จะมีการวืดๆอย่างนี้บ้างนะครับ นอกจากนี้ ตัวกล้องยังสามารถถ่ายทั้ง slow motion แล้วก็ time lapse ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า slow motion นั้นทำได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ frame rate มากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น time lapse แบบนี้ก็ยังคงเป็นไปตามนี้ยังไม่ได้มีการปรับความเร็วได้แต่อย่างใด
อันนี้ทดลองในการถ่ายวิดีโอนะครับ โดยใช้โหมดปกติ แต่ว่าผมเลือกเป็นเป็นแบบ bokeh นะครับ แล้วก็มี beauty ระดับหนึ่งนะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เกิดการละลายหลังได้อย่างที่คุณได้เห็นนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่สามารถปรับกล้องหน้าได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ส่วนอันนี้คือตัวอย่างกล้องหน้าแบบปกตินะครับ ซึ่งกล้องหน้าปกตินั้นเนี่ย มันก็จะไม่มีการปรับ beauty อะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้างหลังก็เลยจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณได้เห็นทั้งหมดนี้นั่นเองครับ
อันนี้เป็นการทดสอบวิดีโอนะครับสำหรับ POCO X3 Pro นะครับ ซึ่งเราถ่ายในสภาพแสงน้อยแบบนี้นะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เปิดโหมดละลายหลังทั้งสิ้นเพราะว่ามันไม่มีโหมดสำหรับกล้องหน้านั่นเองครับ